ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตาม <coughs> สูตรหวย สูตรหลักร้อยบนนะพี่น้องเด้อ ครับเขามาแล้วก็ สิบกว่างวดแล้วพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ สูตรหลักร้อยบนนะครับเด้อ เอาจังได๋กับพ่อแต้มขอฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิมนะครับเด้อช่องใหม่ นะครับฝากกดติดตาม ฝากกดแจ้งเตือนไว้นำพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิป นะครับ เอาพ่อแต้มพามาเขียนเบิ่งมาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรหลักร้อยบน ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมปรับกล้องพนำได้พี่น้องนะพอเตรียมขอโทษขออภัยอะไร นะครับ ครับพอเตรียมก็จะบ่เฮ็ดให้หลายงวดเนาะครับนอกจากสามงวดพี่น้อง เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งจากสามงวดนะครับ ครับพ่อเตรียมก็จะเริ่มจาก หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามนะครับ สองสามงวดนะพี่น้องเนาะ สัตว์บ่ครับ สามงวดลองจากสามงวดพี่น้อง ครับเดี๋ยวพอเตรียมสิ บอกเราตัวแล้วเอาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า ล่างออกสี่สาม ครับ สามสามศูนย์ สามเจ็ดห้า ครับ ล่าสุดนะพี่น้องเนาะ สองห้าสาม หกศูนย์สาม ล่างเจ็ดเก้า ครับ ตัวนี้นะครับ หน้า เลขหน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่สองนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับหน้าครั้งที่หนึ่ง โอ้หน้าครั้งที่สอง สี่ห้าสี่ สามสามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ห้าสี่สี่ สามเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สามครับพี่น้อง เออเข้าใจเนาะครับเนาะ ครับวันนี้เอาตัวใดมาบวกมาลบมากนะกันบานพี่น้อง หลักแสนนะพี่น้องเด้อ หลักร้อย หลักสิบ หลักสิบล่าง หลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง หลักสิบ ท้ายครั้งที่สอง บวก บวกสามคงที่พี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้องเข้าใจเนาะครับเนาะ มากไว้คือโปรแกรมมากไว้นั่นล่ะ นะครับ ครับมากไว้แบบนี้พี่น้อง ครับเนาะบวกน้ำกันพี่น้อง หกบวกนะครับเนาะ ศูนย์ก็บ่ต้องบวกมาบวกหกอีกครับหกบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกมาบวกสี่ นะครับ บวกสี่สี่บวก บวกสี่อีกสี่บวก บวกสามคงที่นะพี่น้องสามบวก ครับได้ยี่สิบสามพี่น้อง
เอาไฟออกมาบ่
เห็นบ่ครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเท่ากับเอาสาม สามเพิ่มแต้มไปหนึ่ง เป็นสี่นะครับ หลักร้อยบนนะพี่น้องเด้อ
มาหน้า
ครับงวดต่อมาพี่น้อง เก้าบวก สามบวก เก้าบวก สี่บวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกมาบวกเจ็ดนะครับ เจ็ดบวก บวกสามคงที่อย่าลืมนะครับสามบวก ครับได้สามสิบห้าพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป็นมืดๆปะนึงบ่ ได้สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า เข้ากับเอาหานะครับ ห้าเพิ่มแต้มไปหนึ่ง เป็นหก ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอางวด ที่จะถึงเนาะพี่น้องเนาะ หลักแสนคือสองนะครับ สองบวก หลักร้อยคือหกหกบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกมาบวกเจ็ดนะครับเนาะหลักสิบ ล่างเจ็ดบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกศูนย์ก็บ่ต้องบวกบวกสามคงที่อย่าลืมนะครับสามบวก ได้สิบแปดพี่น้องเห็นบ่ครับ ได้สิบแปด สิบแปด เข้ากับตัวแปด แปดเพิ่มแต้มเป็นหนึ่งเป็นเก้า นี่ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ได้ สามเป็นบ่ครับสามกับสี่กับมาสาม ครับ ครับงวดที่ผ่านมาห้ากับหก กับมาหกพี่น้อง นี่ครับ เอางวดวันที่สิบหกมีนาเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกมีนาคม สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะพี่น้องแปดกับเก้า หลักร้อยนะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดพอเตรียมกกราบข้อโทษขออภัยเนาะครับเนาะตามสูตรพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมนะครับนี่ บวกสามคงที่เขาอย่าลืม นะครับ ฉีดมากไปคือพอเตรียมนี่ บวกสามคงที่นะพี่น้องนี่ บวกสามคงที่อย่าลืมนะครับ เรียกหน้าหน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่สอง นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อแต้มนำแดช่องใหม่เนาะครับเนาะพ่อแต้มคนเดิมนะครับ เอามีที่เด็ดมีอันใดดีๆก็สิมาลงมาฝากพี่ฝากน้องอีก เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอเน้นนั่นนะพี่น้องเด้อคำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวด ไปนาบอลูเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน นะครับพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยมันเดินตัวเข่าต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม